สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำการแก้ไขปัญหาน้ำเข้าห้องโดยสารนะครับ เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะมาทำการแก้ไขด้วยตัวเองนะครับ
ก็กดหมดเนี่ยดูข้างหลังหัวรหัสเลย ขนาดเขียนตามเขายังเขียนไม่ถูกมันเป็นยังไง
ใช้ค้อนครับงัดขึ้นอย่างนี้นะครับผม นะครับตำแหน่งนี้นะครับ
มานั่งตรงนี้
พอแล้ว ครับหลังจากที่ถอดเบาะ ออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีเหล็กตรงนี้นะครับถอดล็อกเหล็กออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวพามาดู ด้านล่างผมนะครับว่ามีน้ำมีความเสียหายเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ครับใต้พรมก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่จะเป็นผ้าเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับ ผ้าซับน้ำครับผมหนาๆเลยครับนี่ชุ่มน้ำมากเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่น้ำล้วนเลยนะครับ จะต้องยกผ้านี้ออกมา โหน้ำเยอะมากครับ น้ำมันอยู่ใต้ผ้าเลยครับนี่ครับมีแต่น้ำเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้ารอให้แห้งเองคงไม่แห้งครับ เช็ดน้ำที่มันค้างอยู่ตาม ใต้พรมนะครับให้มันแห้งลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับถ้า ไม่เอาตัวพรมตัว ตัวกำมะหยี่ที่อยู่ใต้พรมออกนะครับน้ำจะชุ่มมากนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับชุ่มน้ำมากครับ นี่ที่อยู่ใต้ใต้พรมนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ ดึงออกแล้วก็ ทำการเช็ด เศษน้ำที่ขังๆอยู่ตามใต้ผมออกให้หมดนะครับก็จะแห้งประมาณนี้ครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับ นี่ครับแห้งแล้วครับ ไม่มีน้ำผุ โผล่ขึ้นแล้วนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าเพื่อให้ มันแห้งได้ระดับหนึ่งแล้วค่อยจอดตากแดดพรุ่งนี้นะครับผม ครับ ไดร์เป่าผมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเป่าไล่เป่าด้านบนแล้วก็เป่า ด้านล่างผมนะครับ จากที่สำรวจเบาะด้านหน้านะครับ ปรากฏว่ามีน้ำเข้าเช่นกันครับ อันนี้ผมเช็คโดยถอดลูกยางแบบนี้นะครับที่อยู่ใต้ท้องรถอย่างนี้นะครับ แล้วก็นิ้วเอามือจิ้มเข้าไปดูนะครับมันจะมีน้ำไหลออกมานะครับ ที่ผมก็ได้รื้อพรมดูนะครับ นี่ครับพรมด้านหน้าตรง ที่พักเท้านะครับ นี่ครับจะเป็นฟองน้ำ ครับมีแต่น้ำเลยนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ถอดเบาะนะครับเพราะว่ามัน ไม่มีประเจถอดนะครับ ผมจะลื้อแค่นี้ออกนะครับเพราะว่าใต้เบาะนี้คือเคลียร์เสร็จแล้วครับ ใต้เบาะนี้ มันไม่มีฟองน้ำแบบนี้นะครับมันมีแค่ฟองน้ำบางแล้วก็ผมทำการเช็ดแล้วก็เป่านี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะลื้อเป็น ฟองน้ำนี่ออกนะครับ แล้วก็เช็ด ให้แห้งแล้วก็เป่าลมนะครับผม ครับ เป็นการแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้อง รื้อเบาะออกหมดนะครับผมเพราะว่าไม่มีเครื่องมือนะครับ โอ้โห